นี้
เราพร้อมอยู่แล้วครับเพราะวันนี้เราเล่น2งานด้วย <laughs> เราเตรียมพร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับผมใช่ครับ
พูดถึงการมา One Bangkok ปกติเรามาบ่อยไหม
มาบ่อยครับแล้วก็หลงบ่อยด้วยเหมือนกันครับมาที่นี่บ่อยมากใช้เวลาอยู่ที่นี่เยอะมากๆเลยครับผม
ปกติมาทำอะไร
โอ้โหหลายอย่างมากเลยครับมายืนแอ๊กก็มาแล้วก็มาร้องเพลงก็มาครับผม
เออถือว่าเป็นครั้งแรกกับการได้ขึ้นคอนเสิร์ตของทางกับ One Bangkok ไหมหรือว่า เคยมาแล้ว
เราเคยขึ้นมาก่อนปะ
ไม่เคย
น่าจะไม่เคยขึ้นครับใช่มายืนแอ๊กอย่างเดียวครับตอนนั้น
<laughs> อย่างวันนี้เราเตรียมความพิเศษอะไรมาฝากแฟนๆบ้างพี่ธามไท
เป็นโชว์ใหม่หมดเลยครับแล้วก็มีเพลงใหม่ด้วยครับผม
ที่เพิ่งปล่อยไปเนาะใช่ไหม
ใช่
ซ้อมนานไหมกับการขึ้นคอนเสิร์ตของ One Bangkok วันนี้
จริงๆคือก็หนักในระดับหนึ่งครับเพราะว่าต้องเปลี่ยนโชว์ใหม่หมดเลยเพราะเวลาที่เล่นมันก็จะเป็นไม่เหมือนเดิมใช่ครับ
ฮะ แสดงว่าแตกต่างจากที่อื่น
ใช่ครับแต่ละที่อื่นครับ
ก็ให้แฟนๆรอลุ้นกัน
ใช่เพราะว่าเป็นคนอื่นมันร้องเลย
<laughs> ไม่ใช่เราสิ
<laughs>
พูดถึงปีที่ผ่านมา68เป็นยังไงบ้าง recap หน่อยพี่ธามไท
โอ้
ปีทองไหมคำว่าปีทอง
ไม่รู้ทองไหมแต่งงไปหมดแล้วครับทำเยอะมากเป็นเชฟพิธีกรนักแสดงแล้วก็เป็น skin เกมด้วยครับผมแล้วทำเสื้อผ้าด้วย
เออ เออเป็นไง
ไม่รู้ทำทำไมเยอะ
มัน
ทำไมมันต้องแบบเยอะขนาดนั้นมันร้อนเงินหรือยังไงธามไท
อยากทำอะไรใหม่ๆครับอยากแบบออกจาก safe zone ตัวเองแต่บางทีก็ออกไปไกลไปนิดนึงนะครับผม
เออ เออ หลายคนก็บอกว่าเราฮอตมากๆในปีนี้เนี่ยปี2568เรารู้สึกอย่างนั้นไหมคะว่าตั้งแต่ทำงานมาปีนี้มันเป็นปีที่เราได้
ใช่
challenge อะไรเยอะสุดๆอะไรเงี้ย
ผมรู้สึกว่าเป็นปีที่แบบว่าได้ทำอะไรที่เราไม่คิดว่าจะทำอะครับบางทีก็คิดหนักเหมือนกันว่าจะทำดีหรือเปล่าแต่ก็รู้สึกว่าถ้าไม่ทำตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำตอนไหนแล้วครับ
ชื่อเรามันกำลังจะไปแตะระดับโลกนะธามไท
อุ้ยแต่เรื่องดีใช่ไหมพี่
เออ เรื่องดี
<laughs> เรื่องดี
ขอให้เป็นเรื่องดีนะ
เออ
หลายคนก็ชอบแซวเราแล้วไงว่าศิลปินระดับโลกอย่างเงี้ย
มันมี เออ
มันก็นิดนึงครับตามความสามารถนะพี่
เอ้ยเราก็คือไม่ถ่อมตัวเลย
เออ ไม่ถ่อมเลย
ถ่อมมันก็มันถ่อมอยู่แล้วพี่ตอนเนี้ย
เออเป็นยังไงบ้างกับแบบความพยายามของเราที่แบบปีนี้มันสามารถจะมีชื่อธามไท
พิสูจน์
ผมก็พยายามทำเต็มที่ทุกตลอดเวลาอยู่แล้วครับก็หวังว่าปีหน้าจะมีอะไรใหม่ๆให้ทำอีกใช่ครับ
ฮะ อืม
ใช่
มีอะไรที่เรายังไม่เคยทำแล้วเราได้ทำในปีนี้ไหมพี่ธามไท
ที่ไม่เคยได้ทำในปี skin เกมผมทำ
เออ
อ๋อเหรอ
skin เกมมา
เออ
ROV แปลกดีครับเล่นเกมอยู่แล้วด้วย
คือเป็นตัวเราเลย
ใช่ครับ
มี
ยิ่งเป็น skin ตัวเองแล้วไปได้ด่าเด็กข้างในมันสุดยอดมากเลย
เออ มันมีพากย์เสียงไหมของเราต้องพากย์เสียงของตัวเองวะ
ยังที่พากย์เสียงมีแต่เพลงเป็น MV ครับ
อ่า
ใช่
นึกว่าจะเป็นเสียงเราในเกมเลยไม่ใช่
โอ้ถ้ามีแล้วน่าจะมันน่าดูเลยมันน่าจะมันอยู่แล้ว
แหลกเลย เออพูดถึงแผนในปีหน้าพี่ธามจะมีอะไรให้แฟนๆได้ติดตามเพิ่มขึ้น
ครับ จริงๆคือจะโฟกัสเรื่องเพลงหลักๆเลยที่เยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็แต่จริงๆเราทำตัวเองให้มันดีแล้วมีอะไรเข้ามาแล้วค่อยมาตัดสินใจอีกทีเพราะว่าแบบปีนี้ทำอะไรมาก็ผมก็ไม่ได้
อืม
plan มาว่ามันจะเป็นขนาดนี้ใช่แต่มันก็มาเองครับ
อ่า
อ่
ใช่
อืม
า
ปกติเราจะเห็นพี่ธามไปร่วมแจมกับคอนเสิร์ตคนอื่นเนาะคอนเสิร์ตของเราคอนเสิร์ตเดี่ยวปีหน้าจะได้เห็นไหม
คิดอยู่ครับเพราะว่า คือจริงๆอยากทำแหละแต่ว่าพอไปดูไปคอนเสิร์ตคนอื่นมาเยอะแล้วรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากเลย ทุกวันนี้ก็เหนื่อยอยู่แล้วก็ต้องเดี๋ยวต้องลองหาเวลา balance กันดูครับ
แต่แฟนๆเขาก็เรียกร้องเหมือนกันนะว่าเฮ้ยธามไทควรจะต้องมีได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แฟนๆนี่คือแฟนแฟนคนอื่นหรือเปล่าไม่รู้
เฮ้ยแฟนเรานี่แหละ
ไม่รู้มีพอหรือเปล่านะฮะแต่ว่าก็เดี๋ยวเราลองคิดดูครับ
เออ
แสดงว่ามันมีโอกาสความเป็นไปได้ถ้าสมมติว่าทุกอย่างมันลงตัวอะไรขนาดนั้น
ใช่จะมีเป็นไปได้ครับ
อืมก็เป็นการเอาคืนเนาะเพราะเราก็ไปร่วมคอนเสิร์ตคนอื่นบ่อยก็เอามาเลย
เยอะ
อันไหนงานฟรีรอเลย
เอ
<laughs> เตรียมเลยน้อย
รอเลยอันไหนไปชิวๆรอเลย
อ
เออ
ถามถึงเพลงล่าสุดที่ทำชวนคุณเพื่อนสนิทของคุณคุณแบม
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
คุณแบม
มาแจม
จริงๆโปรเจกต์ที่ทำตั้งแต่ตอน
G2P
Dancing by Myself นะครับ
อ่า
ใช้แลกกันนี่คือโปรเจกต์แรกเหมือนกัน
คือหมายถึงว่าทำปุ๊บคือทำมาก็คือต้องมีของแลกเปลี่ยนกันเลย
ใช่ใช่ผมมีเพลงให้เขาไปเลือกว่าเขาอยากได้เพลงไหนเขาเลือกเพลงนี้มา
อืม
อ๋อ
แล้วเลยทำ
เนาะ
ถามเขาไหมคะว่าทำไมเขาถึงเลือก G2P
เขาบอกว่าอยากแบบอยากเป็นลุคนี้บ้างไม่เคยเป็นลุคนี้มาก่อนเลยได้ร้องอะไรที่ไม่เคยร้องนะครับ
เออ
อืมเป็นลุคที่ดีเนาะใช่ไหม
เออ
เขาเลือกเองก็แล้วกันดีนะเขาเป็นคนผมไม่ได้ยัดเยียดนะเขาเลือกเองนะ
เออแล้วพอออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับเพลงนี้
ผมรู้สึกดีครับเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีทั้งผมทั้งเขาเลยใช่
หลายคนบอกว่าคุณรีบใช้หนี้เร็วมากเลยอ่ะแบบว่าหมายถึงว่ารีบ
บางทีเดี๋ยวเขาลืมมา เดี๋ยวกลับประเทศเราลืมนะ
เออ
ใช่
มีโอกาสต้องรีบคว้าไว้เลย
ใช่ใช่พี่
แล้วทุกวันนี้ยังได้ติดต่อสื่อสารคุยกับคุณแบมเขาอยู่ไหม
คุยกันอยู่บ้างครับใช่
ก็คือเป็นเพื่อนคนหนึ่งแล้วแหละที่เราจะต้องแบบ message text อะไรหากัน
โทรมาอยู่นั่น
คือเขาเป็นฝ่ายเราหรือเราไม่ใช่เราใช่ไหมที่แบบว่าไปวอลแวร์เขาอย่างนี้
ใช่ ไม่เคยเลยเขาโทรมาว่าพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
เออ ซึ่งเป็นเรื่องงานล้วน
ไม่มีงานเลย โทรอยู่ไหนอยู่ไหนเลยนะ
อุ้ย รู้สึกเป็นคนสำคัญของแบมแบมไหมคะ
คือต้องควรจะต้องรู้สึกดีใช่ไหมบางทีนะ
ใช่
ผมประมาณที่ผมเล่นเกมอยู่อะแบบวางได้ไหม
เออ เอ้า
วางก่อนเล่นเกมอยู่
ๆเขาเหงาหรือเปล่า
คุณ
ไม่รู้เขาอะ
นี่คุณปฏิเสธแบมแบมที่เขามีแบบว่าฐานแฟน
เออ
จะมีสักกี่คนที่ปฏิเสธศิลปินระดับโลกขนาดนี้ครับ
ทั่วโลก แต่ว่าธามไททำได้
อ่า
จะมีสักกี่คนที่เคยตัดสายเขาอะ
เอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนคุณกล้าคุณทำมาแล้ว
ครับทำมาหลายรอบแล้วเลย
เออเทเขาด้วย
เออ
เทด้วย
พี่การบอกเทเขาด้วย
ใช่ก็ขี้เกียจไปอะ
เออ เขาเป็นคนขี้เหงาอะไรอย่างนี้เปล่าเออ
เจอบ่อยแล้วอะ
เออ
จริงๆอย่างช่วงที่ผ่านมาเพื่อนเราเขาจะมีเรื่องแบบกังวลใจอะไรเยอะเงี้ยเราให้กำลังใจเพื่อนเราอย่างไรบ้างไหมคะคุณแบมแบมเนี่ยค่ะ
บางทีให้หลังที่เกิดทุกอย่างไปแล้วครับเพราะว่าให้ไม่ทันนี่ไวมากนะ
เออ
พุ่งตัวนี้พุ่งไวมากครับก็ให้ว่า มัน มีหลายคนที่รักมึงอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่
เออเราแบบเห็นใจหรืออะไรไหมเพราะเหมือนเขาก็เป็นคนที่แบกรับความรู้สึกแล้วก็แคร์คนอื่นไปหมดจนบางทีมันเอาแบกมากับตัวเอง
เขาเป็นคน sensitive คนนี้ sensitive ก็เลยบอกดูอย่างนี้
อืม
เออ
ไม่เอาอะไรเลย
เออ
balance กันสักนิดนึงก็ยังดี
แล้วการที่เราเทเขาตัดสายเขาคิดว่าเขาจะ sensitive กับเรื่องนี้ไหม
อ๋อไม่ได้คิดเลยครับ ไม่รู้คิดหรือเปล่าไม่ได้คิดครับ
เออ
เราวิธีให้กำลังใจแบบทำ
อ่า
มาเลยผมก็บางทีก็รู้เรื่องอะไรมาแต่ผมก็บอกว่าเฮ้ยบางทีเราไปควบคุมสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะเราควบคุมแค่สิ่งที่เราควบคุมได้ดีกว่าในวงของเราที่เราควบคุมได้อะ
อืม
แสดงว่าเราก็มีความเป็นผู้ใหญ่เหมือนกันนะเวลาอยู่กับเขาให้คำปรึกษาให้คำแนะนำได้
พยายามในระดับหนึ่งครับ
พยายามที่จะเป็น
พยายามที่จะเป็นคือถ้ารู้สึกว่าเรื่องนี้จริงจังผมก็จะเป็นแต่ถ้ารู้สึกไม่จริงจังผมก็จะปัดไปเรื่อยอ่ะ
เออ
แล้วรู้สึกไหมว่าเขาก็เชื่อในสิ่งที่เราพูดไปจริงๆหรือเขาแค่ฟังอะไรอย่างนี้
ไม่รู้มันเชื่อไหมเหมือนกัน ไม่รู้เชื่อไหมหรือเปล่าหรือฟังไปงั้นก็ไม่รู้ แต่เขาฟังแล้วจะไม่รู้ฟังเป็นงั้นหรือเปล่า
เออเอออ่ะ
จบละสุดท้ายอ่ะขอฝากอวยพรแฟนๆของเราแล้วก็แฟนๆของ One Bangkok หน่อยปีใหม่นี้
ฝากไว้พรแล้วครับก็ ขอ เพลงทีสองทีนะครับลองฟังดูแล้วก็จะ
เออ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 
เออ
สุขภาพดีแล้วก็จะมีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็ อยู่กันไปนี้ยาวๆนะครับผมใช่ครับขอให้สุขภาพแข็งแรงครับก็ขอให้มีความสุขมากครับ
อ่าโอเค
เนี่ยถ่ายรูปนะคะ ธามไทกล้องพี่นะ อ่า